ซาซิมิพี่น้องซาซิมิกุ้งกุลาดำเด้อพี่น้องเอ้ยกุ้งมาแบบเป็นคู่ครับพี่น้องแม่วันศีลจัดให้ครับ อืม สวัสดีครับมิตรบ่าวแฟนแฟนผู้ติดตาม เอฟ ซี สุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับบ่าวปุ้ยพามากินครับ ซาซิมิพี่น้องซาซิมิกุ้งกุลาดำเด้อพี่น้องเอ้ยกุ้งมาแบบเป็นคู่ครับพี่น้องแม่วันศีลจัดให้ครับ เป็นรูปหัวใจอย่างดีพี่น้องโอ้ยน้ำลายแตกคักเลย รูปหัวใจโคตรลงงองละแงงอยู่มื้อนี้ครับพี่น้องเลยพาพี่พาน้องครับมากินสวยจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวปุ้ยพาไปเอ็นร่วมโครงการกับเพิ่นอยู่ครับหมู่บ้านเข้มแข็งครับพี่น้องหมู่บ้านสีขาวครับ พอดีบ้านบ่าวปุ้ย เป็นบ้านชายแดนครับตะเข็บติดชายแดนเพิ่นว่าสปว่าปีเพิ่นมาอบรมครับพี่น้องโอ้ได้ความรู้หลายครับพี่น้องเอ้ย อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้นำกันแล้วกันครับ มื้อนี้มาแซ่บๆกันครับซาซิมิกุ้งกุลาดำเด้อพี่น้องเด้อพร้อมผักครับมื้อนี้ อันนี้ผักเกษตรบกเด้อพี่น้องนี่ผักเกษตรบกครับอันนี้ผักเกษตรน้ำเด้อพี่น้องเด้อผักเกษตรน้ำอันนี้ผักขาครับผักขา อันนี้กะหล่ำครับ ผักชี ผักกาดขาวครับพี่น้อง อ่ะพาพี่พาน้องมากินสวยจักหน่อยครับมื้อนี้บ่ได้จำบ่ได้หยังเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆกันครับมื้อนี้ โอ้คือเฮ็ดเป็นตาตาหักแต่เนาะให้ตาออแต่แออยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ลูกหัวใจ อ่ะ สวยคำนี้จักบาทกันนะจะแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย อืม หวานครับหวาน นุ่มๆหวานๆ บอกว่าไดครับกำลัง ลิ้นหารสชาติอยู่ อืม สดๆครับ กรอบๆ มื้อนี้อยากพาพี่พาน้องมากินสวยจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย อืม อาบข้างเลย ผักชีครับผักชี หัวใจกอดแล้วอ่อมแอมอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้มาแบบความรักเด้อพี่น้องมื้อนี้ กุ้งตัวใหญ่ครับเนื้อนุ่มๆ ข้าไปอบรมนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยฮอดเที่ยงมาพอดี อืม น้ำจิ้มแตกต่างดีพี่น้อง <coughs> ซาซิมิกุ้งกุลาดำเด้อพี่น้อง อืม ส่วนตักใส่กันพี่น้องเอ้ยผ้าออกขาวจั๊วะ แบะออกอย่างดีครับ กิ่งไปกิ่งมาเกียกน้ำจิ้ม อืมส่วนน้ำพริกแก <coughs> กินได้แต่ยอด ผักขา อย่างเหี่ยวแน่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เกียกน้ำจิ้มหน่อยกันนะ ไปอบรมมากกับพ่อได้บอกลูกบอกเต้าพี่น้องเอ้ย อบรมทางพวกยาเสพติดนี่แหละครับเฮ็ดจั่งใดลูกเฮาสิไปไปของเกี่ยว กับยาเสพติด คบหมู่ดีก็ดีไปจั่งซี้ล่ะครับเพิ่นก็ สววาปีปทุมครับเพิ่นออกมา น้ำจิ้มรสเด็ดครับออกที่หวานๆส้มๆจักหน่อย เข้ากันมับเลย โอ้ แต่ละตัวครับเนื้อตัวใหญ่ กุ้งกุลาดำ อืม กินมันนำฟังเสียงนกไปนำ มื้อนี้บรรยากาศดีนะพี่น้องขึ้นฝนตกพอได้ซุ่มแหน่ เพราะเขาว่าตายครับ มีแห้งหอดคน มีแห้งหอดเขาพี่น้องฝนตกมา ซุ่มซื่นครับ โอ้แต่ละตัวนี่ พอดีคำเลยครับ หอม กินมานำ อืม เป็นดังเฮียนๆนะ เป็นได้ใจครับพี่น้องเอ้ยมัน แต่ละตัวเนี่ยครับ เนื้อแน่นๆ นอกด้วยน้ำแข็งครับ แช่ด้วยน้ำโซดา <coughs> เอาพี่น้องเอ้ยพอกระเทือนพวด สุเลใส่กันเลยบ่เนี่ย หัวใจแตกสลายเลยวะ <laughs> โอ้เผ็ดคักได้ใจครับพี่น้องน้ำจิ้มเนี่ย เผ็ดแบบนิ่มๆ <coughs> เผ็ดมาเรื่อยๆครับ แนมบานซ้ำตำกุ้งอร่อยบาทนี่ มามานี่ โอ้ แต่ละคำแต่ละตัวพี่น้องเอ้ยตัวเนื้อแน่นๆครับขาวๆ อืม มาแล้วมาแล้วน้องเอียง ไก่ทางยังน้อยได้พี่น้องเลย เอิ่นกระบอกเงี้ยนดอกว่าล่มมาทางพี่ครับ เลียใต้แกงครับ แซ่บผัก อืม ว้า กินเหี้ยแตก <coughs> โอ้น้ำกินนี่ รสเด็ดอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่เผ็ดก็บ่แล้วครับ โอ้กุ้งนี่เนื้อหลายครับ สองโลเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ เผ็ดครับ <coughs> บอกทันได้ <laughs> กินแบบนี้แหละครับดับคาวบ่เผ็ดก็บ่แล้วพี่น้อง จังไดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับ มื้อนี้ครับพี่น้องซาซิมิกุ้งกุลาดำเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวปุ้ยก็บ่เป็นหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้อ่ะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องกำลังขึ้นมาแล้วฝนใกล้ตกแล้ว